ยังได้แค่เนี้ย
โอ้โห
แล้วพอมาเจอองค์เนี้ย สุดประเทศไหม
พลาดไม่ได้หลายแตกแน่ของจริงสวยแชมป์ รอชมครับวันนี้พ่อห้องสวยที่สุดในประเทศไทยแล้ว
องค์นี้ใบประกาศ10 ใบนะ
ที่หนึ่งหมด ก็ต้องสวยสุดแล้วล่ะพี่ผมก็ไม่เคยเห็นสวยขนาดนี้เลย โอ้โห ต้องพ่อห้องพี่พรปวเรศ
ต้องบอกว่า เหรียญหล่อที่มีผิวไฟเนี่ย2465ผิวไฟที่ติดกับพระมา102 ปีอะ
โอ้โห
เอาว่าองค์ที่ผมมีเองเอา ยังได้แค่เนี้ย
โอ้โห
แล้วพอมาเจอองค์เนี้ย
สุดจริงเว้ย
สุดประเทศไหม
พลาดไม่ได้หลายแตกแน่ของจริงสวยแชมป์
คือจริงๆอะอยากจะแบ่งองค์นี้ แต่ก็กลัวทำร้ายจิตใจ
ใช่
เอาให้คนถ้าไลฟ์วันนี้จะเป็นไลฟ์ที่ ไม่มีใครที่จะล้มล้างไลฟ์สันขวานได้คือต้องพระห้ององค์นี้ พระ102 ปีอะ ที่มีผิวไฟ เดิมๆติดมา102 ปี
แบบนี้ต้องเป็นล้านสุดในสายแล้วครับองค์นี
ผมตามองค์นี้มา 10 ปี
้ พระสวยเปรียบเช่นเดียวกับต้นไม้ใหญ่โค่นล้มยากและต้นไม้ใหญ่ไม่ได้มีเยอะ
เก็บสวยชนะ
โอ้โห ที่สุดของที่สุดแล้วครับ
ไม่ต้องพูดถึงศักดิ์ศรีเหรียญพ่อห้องนะอันนี้คือเหรียญหล่อระดับประเทศอยู่แล้ว
โอ้โห
แล้ว องค์อย่างเงี้ย คือ ไม่มีใครล้มล้างไลฟ์ของผมได้ในการประมูลพ่อห้องวันนี้ เพราะจะหาพ่อห้องที่มีผิวไฟแดงๆแบบนี้ก็เขาหากันมา30 ปีแล้วอะ
ใครได้เป็นเจ้าของขอติดตามเป็น FC เลยครับ
ขอเขียนราคาใส่มือนะ เขาเรียกว่า
ได้พี่จักรวุฒิ
พระสวยไม่มีคำว่าแพง และอันเนี้ยให้ทั้งประเทศก็ล้มล้างเหรียญนี้ไม่ได้การเขียนใส่มือทำให้ผมสามารถที่จะตัดสินใจว่า ผมจะให้หรือผมจะเก็บ ยกเว้นราคาเกินในมือผมเท่านั้นครับ
เปิดแรกมาเวลาเดินครับอยู่ที่100,000 บาทครับเปิดแรกครับ มาที่100,000 บาทแล้ว มาที่150,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่200,000 บาทมาที่300,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เรานั่งมองเนี่ยเราบอกเลยไหลสันขวาวันนี้คุณตัดลงช่องไว้เลยนะถ้าใครพูดถึงบ้องวัดช่องลมเหรียญนี้ต้องเป็นเหรียญที่เขาจดจำว่าใครครอบครองแล้วผมบอกว่าในอนาคตเศรษฐีคนไหนเข้าวงการแล้วอยากได้พ่อห้องเขาสู้ราคาทุ่มเพื่อเป็นที่หนึ่งพระเนี่ยสวยกับไม่สวยต่างกันถ้าสวยเนี่ยเท่าไหร่ก็นะไม่มีคำว่าแพง เขาเรียกเก็บสวยแล้วชนะ
มาที่320,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ผมต้องการให้ไลฟ์สันขวานนี่เป็นไลฟ์ที่ใครล้มล้างไม่ได้กับเหรียญนี้ครับตามมาเกือบ10 ปี
บารมีใครจะถึงไปไม่ถึงต้องรอพ่อนิ่มเท่านั้นอยู่ที่320,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายองค์นี้600,000ยังไม่แพงเลยอาจารย์ อยู่ที่ 320,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับไฮไลท์ของวันนี้เลย
ขอบคุณครับพี่แสนดีฮะ
อยู่ที่320,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่325,000 บาท
เหลือเวลา 30 วิครับ
มาที่350,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่360,000 บาทมาที่360,000 บาทแล้ว มาที่
โอ้โห
380,000 บาทครับราคาสุดท้าย พี่แอร์ต้องมาอยู่ที่
พี่ฤทธิ์ทนไม่ได้
380,000 บาทครับ
คืออะไรที่พอเป็นที่หนึ่งของที่สุดเนี่ย
โอ้โห ที่หนึ่งของประเทศมาที่385,000 บาทที่พี่วงพันธ์ครับราคาสุดท้ายครับ
พี่วงผ่านก็ทนไม่ได้อ่ะ
อยู่ที่พี่วงพันธ์นะครับ385,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ อยู่ที่พี่วงพันธ์
พี่ฤทธิ์ก็ทนไม่ได้เอา
มาที่400,000 บาทราคาสุดท้ายมาที่410,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ไม่มีใครทนได้อะ
อยู่ที่410,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ ปิดไปที่พี่ฤทธิรงค์เฟื่องนะครับ410,000 บาทถ้วน
โอ้นี่ต้องบอกว่า ทั้งประเทศต้องจดจำครับ การจะทำให้ผิวไฟขึ้น แบบที่ผ่านมา100 ปีเป็นไปไม่ได้ครับ
สุดยอดองค์ตำนานของเมืองไทย พอนิ่มอีกสักรายการครับ สุดๆครับวันนี้สุดก็องค์นี้แหละครับ พี่ทวีมีเนื้อแดงครับ
เนื้อแดงอันนั้นจะหายากกว่าเหลืองเข้าไปอีก เบื่อเมื่อไหร่อ่ะจะเปลี่ยนเทิร์นอะไรอ่ะพี่ฤทธิรงค์นึกถึงผมนะ อ้าว
อยากได้พอนิ่มเนื้อแดง
ขอคอมเมนต์ให้พี่ฤทธิรงค์หน่อยรายการนี้ครับ
ท่านที่ได้ไปน่าภูมิใจสุด สุดยอดครับอันดับหนึ่งของวงการ
คือเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่ผมไม่ขาดทุนแต่ถามว่าราคาที่ผมอยากจะไว้จริงๆอ่ะ เอาว่า ผมเก็บในบ้านผมเนี่ย เพราะว่าองค์นะพี่ฤทธิรงค์รู้ด้วยเพราะผมบอกราคาว่าผมซื้อมาเท่าไหร่เหรียญเมื่อกี้ ทำไมขาดทุนก็ให้ได้อ้าวมา ขนาดผมเก็บไว้เองยังมีแค่นี้เลยเหลือง
ใช่ อาจารย์ครับมีเหรียญหลวงพ่อทองสุขศึกๆมีอีกไหมครับพี่ณัฐภูมิพี่ณัฐภูมิ
นี่ ต้องรอครับ
เดี๋ยวดูให้นะครับพี่ณัฐภูมิ
นี่ ถ้าแดงเนี่ย ก็มีน้อยกว่าเหลืองอยู่แล้วแต่แดงสองหน้านี่คือองค์เดียวในประเทศ
ใช่ องค์เดียวในประเทศไทยพี่โอ้โห ที่สุดของที่สุดแล้วประมูลจัดเลยครับองค์นี้รอนานแล้วโอ้โห ได้ครับพี่ออกรายการทีวีต่อไปช่องไหนครับ
เดี๋ยวแจ้งครับ
เนื้อแดงมาประมูลครับพี่ โอ้โห
โอ้วันนี้ถ้าสององค์นี้ไปพร้อมกันนี่ เนี่ยความสุขของผมคือเมื่อ มีคนได้ครอบครองแล้วเขาได้ครอบครองเหรียญไปแล้วแล้วมีคนตามอนาคตถ้าเหรียญเนี่ยคือเหรียญเนี่ยเขาขึ้นทุกปีอยู่แล้วเพราะเขาหาของไม่ได้ไปเป็นล้านๆปุ๊บเนี่ยแล้วมีคนบอกว่าต้องไปตามที่คนนี้ดิมีคนเกิดซื้อเหรียญหนึ่งอย่างมีคนซื้อเหรียญอย่างนี้มาเนี่ยเหรียญนี้ซื้อมา500,000โหพี่เหรียญนู้นนะมีคนปิดไปเนี่ย400,000 กว่า แล้วผิวไฟด้วยจริงเหรอเอาอย่างนั้นไปตามไอ้เหรียญนั้นมาพอไปตามคุณไม่ขายนะก็สวยกว่าเหรียญละ500,000เขาอย่างเงี้ยโมเมนต์เนี้ยเกิดขึ้นกับพระสวย
ใช่
นี่อันนี้หนึ่งเดียว
หนึ่งเดียว ประมูลได้ครับพี่นะจะจัดให้เลยยินดีด้วยครับอาจารย์ใจดีมาก
อ่ะอันนั้นน่ะนะ ยังมีหลายองค์แต่อันนั้นสวยสุดแต่อันนี้หนึ่งเดียว
มาแล้วครับเปิดแรก 50,000 บาทเวลาเดินแล้ว มาที่ 70,000 บาทครับราคาสุดท้าย
โอ้ ต้องบอกว่านี่คือหนึ่งเดียวในประเทศ เพราะองค์สองหน้าเป็นย่อช่อ
อยู่ที่ 70,000 บาทครับมาที่ 80,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 85,000 บาทแล้ว โอ้โห องค์ยอดช่อหนึ่งเดียวในตำนานมาที่ 88,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
ถ้าพูดถึงพ่อนิ่ม
โอ้โห
นะ ก็ต้องนึกถึงองค์นี้ต่อไปฮะ
สลักชื่อได้เลยมาที่ 90,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 90,000 บาทมาที่ 95,000 บาทแล้ว ใครได้ไปแบบนี้จำคนได้เลยครับ
โหตอนนี้ต้องยาดมแล้วหายใจไม่ทั่วท้องแล้วครับ
มาที่ 96,000 บาทมาที่ 98,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
แบงค์ ด้วยความที่ว่าหายาดมตั้งแต่ต้นเพราะว่าหมดพลังไม่ได้เขียนราคาใส่มือ
โอ้โหพี่ ฮะ
กูตายแล้ว
เอาแล้ว อยู่ที่ 98,000 บาทครับราคาสุดท้าย
เครียดแล้ว เหรียญนี้นะถ้าใครได้ไปนะผมรับซื้อคืนให้150,000ตลอดเวลา ให้ผมซื้อเพราะนิ่มเหรียญละ70,000 10 เหรียญ700,000คุณได้เท่าไหร่ผมซื้อคืนให้150,000ตลอดเวลา
มาที่ 101,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้ ย
อยู่ที่ 101,000 บาทแล้ว โอ้โหเหรียญนี้300,000ยังไม่แพงอาจารย์หนึ่งเดียวในวงการ
เขียนได้บัตรประกันเลยซื้อคืนได้150,000ตลอดเวลา
มาที่ 110,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับมาที่ 110,000 บาทแล้วมาที่ 125,000 บาทครับราคาสุดท้าย
พี่ ฤทธิ์วันนี้คืออะไรที่แบบว่าเป็นที่หนึ่งที่แกไม่ยอมจริงๆอ่ะ
อยู่ที่ 125,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับอยู่ที่ 125,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ผมซื้อคืนได้150,000คุณจะไปกลัวอะไร
มาที่ 130,000 บาทแล้ว 300,000ยังไม่แพงเลยจากใจ
ที่สุดแล้วไม่ว่าคุณจะเป็นเหรียญอะไรเพราะอันนั้นมีมากกว่าหนึ่งแต่อันนี้คือมีหนึ่งเดียวครับ
พี่ภูรตินะครับ ปิดไปในราคา 140,000 บาท ทวน ตื่นเต้นแทนเลยพี่ภูรติ
โอเหรียญนี้อะ
พี่ภูรติใช่ไหมพี่ถ้าอ่านพี่ขออภัยด้วยนะพี่นะ โอ้โห
โอ้พี่
ถ้าพี่ภูรติเป็นลูกค้าใหม่แอดไลน์ด้วยนะครับ
เหมือนหัวใจจะขาดเราเห็นไหมครับว่าตอนนี้ หน้าเฟซเซียนพระในประเทศไทยมีแต่เหรียญ
แอดเรียบร้อยแล้วครับขอบคุณมากครับพี่ภูรตี
ลุ่มน้ำแม่กลอง
ยินดีด้วยครับต้องใช้จังหวะนี้เลยผมชอบตรงหนึ่งเดียวนี้แหละครับสุดจริง ไม่มีใครสุดกว่าองค์นี้แล้ว สุดๆครับวันนี้หน้าพระวันนี้อลังการมาก ยินดีด้วยครับพี่ชาย
ต้องบอกว่าคู่นี้นี่คือ นี่ พี่ฤทธิ์ที่ลง พี่ภูรติ สีสุดของราชบุรี นี่ขอคอมเมนต์เกี่ยวกับชื่อพี่สองท่านนี้หน่อยในค่ำคืนนี้
สองหายากสุด
นี่ โกบอกสองนายนี่หายากสุดๆ
พรุ่งนี้ออกรายการช่องไหน
โอเค ก่อนจะจากกันไปใกล้จะกลับเอาเนื้อทองคำไปอันนั้นกล่องอะไรลูก นี่หลวงปู่ทวดเนื้อทองคำ หลวงปู่ทวดเนื้อทองคำเหลือ2 องค์ นี่หนัก 10.3 กรัม มา นี่ปู่ทวดเนื้อทองคำออกวัด วังกลมอำเภอชะอวดนครศรีธรรมราช
โอ้โห
ครับพี่อุ้ยเปี่ยมสุขขอบคุณมากๆครับนี่แขวนพระปู่ทวดแขวนเนื้อทองคำ
จบ
อ้าว นะ ไป โหแต่จริงๆพระเนื้อทองคำอะ
ประเมินค่าไม่ได้
ประเมินค่าไม่ได้เพราะเป็นเนื้อที่ทรงคุณค่าสุดแล้วอ้าว
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ มาแล้วครับเปิดแรก 20,000 บาทเวลาเดินแล้ว
โหต้องติดตาตึงใจครับสำหรับพ่อห้องและพ่อนิ่มในค่ำคืนนี้
มาที่ 25,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่ 26,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ
โอ้เอาแล้วครับเพื่อนๆนี่เท่าไหร่นะ
26,000 บาท
10.3 กรัมนี่
โอ้โห
30,000ไปแล้วครับผม
อยู่ที่ 26,000 นะครับราคาสุดท้ายครับ เอาจริงๆต้องมี 40,000 กว่านะองค์นี
ยังไง้เนื้อทองคำเนี่ยถ้าออกจากวัดได้เป็นปู่ทวดด้วย
มาที่ 26,500 มาที่ 28,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 30,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่ 31,000 บาทแล้ว
เก็บให้ได้เนื้อทองคำเนี่ย แล้วไม่มีหรอกครับที่พระทองคำราคาทองอะไม่มีครับ
อยู่ที่ 31,000 บาทนะครับราคาสุดท้าย
เหลือเวลาอีก10 วิ
31,000 บาทครับราคาสุดท้ายครับ มาที่ 31,500 ที่พี่ณัฐวรรณครับราคาสุดท้าย
นี่เท่ากับซื้อราคาทองแท่งใช่หรือ
อยู่ที่พี่ณัฐวรรณนะครับ 31,500 บาทครับ
การเก็บพระนะครับ การเวลาผ่านไปถ้าเป็นเนื้อพิเศษ อย่างเต่าปูหลิวอะทองหนักแค่2 บาทแต่องค์เท่าไหร่500,000แล้วเวลาแขวนเนื้อทองคำแขวนสบายใจครับ
ปิดไปที่พี่ณัฐวรรณนะครับ 31,500 บาท
รายการแรกที่ผมออกเลย เอา เหลี่ยมทองพร้อมแขวน2 นาทีค่ำคืนนี้ ประทับใจแน่กับเหรียญถ้าคุณถามเซียนราชบุรีหรือถามกรรมการตัดสินบ้าเครื่องโต๊ะราชบุรีนะ ว่าอะไรที่เหนียวสุดทุกคนผู้เสียการคือพ่อห้อง นี่แหละครับตำนานเสือแป้นฉายลูกศิษย์พ่อห้อง ที่ดาบในลานประหาร2 ดาบฟันคอไม่เข้าเลย เนี่ยจะต้มทั้งเป็น แม่อยู่ในลานประหารจึงต้องไปนะ เข้าไปขอ นี่ลูกบอกให้ไปหาพ่อห้องพ่อห้องทำน้ำมนต์เตรียมรอแล้วมาลดพอลดน้ำมนต์ถอนของเสร็จดาบเล่มแรกฟันคอเสือแป้นฉายขาดกระเด็น เป็นเหรียญที่เรื่องราวของนะความคงกระพันชาตรีนี่การันตีได้ในเมืองราชบุรีเหรียญหล่อที่ยอดนิยมที่สุดเหรียญหล่อที่เป็นอันดับหนึ่งตลอดกาลของเมืองราชบุรี แล้วผมบอกเลยว่าที่นี่มีไหม เจออยู่เนี่ยก็คือสวยแล้วนะที่เห็นอยู่เนี่ย
พระคู่บารมีของอาจารย์ใครได้ไปมหาบารมีเลย
แบบนี้คือสวยแล้วนะ
ศึกยังเป็นแสนพี่สตีเว่น
แต่แบบที่คู่กับผมแต่เนี่ยตลอดการตลอดมาคือผมยังต้องมีเจ้าโก้งต้องมีเซียนราชบุรีอ่ะถ้าจะ เท่ต้องมีพ่อห้อง
ใช่ รายการสุดท้ายสนุกแน่ค่ะ ประมูลนะครับรายการนี้ มาแล้วครับ100,000 บาทพี่คณาทิพย์
ถ้าจะให้ไลฟ์วันนี้เป็นตำนานรายการเดียวที่มีพ่อห้องถึง2 องค์เอาไป
ศักดิ์ศรีเพราะเงินเมืองลาด
โอ้นี่ ต้องบอกว่าเหรียญเนี้ยคมชัดลึกทุกสภาพ พระเครื่องอ่ะถ้าเกิดว่าคุณหันมามองเหมือนคุณมีโฉนดที่ดิน แล้วรู้สึกว่าอุ่นใจ
สวยแชมป์ไม่แพ้กันพอห้องจะถูกนิมนต์แล้ว อยู่ที่200,000 บาทครับราคาสุดท้าย ศักดิ์ศรีมันค้ำคอไม่มีไม่ได้เดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
คือต้องบอกว่าไลฟ์สดที่มีหลวงพ่อห้องที่สวยที่สุดถึง2 องค์ ขอให้ตัดลงทุกช่องแล้วขอให้ ชื่อของผู้ที่ครอบครองได้จารึกไว้ ในช่องสันขวาน โหวันนี้เป็นวันที่
เขียนราคาหรือยังครับเป็นห่วงพระวรกาย
ผมว่า ไม่รู้ว่าอีก10 ปีจะมีใครหรือแม้กระทั่งตัวผมเองอะไม่รู้จะทำไลฟ์ที่แบบมีพ่อห้องสภาพสวย2 องค์ในรายการพร้อมกันได้หรือเปล่า
รายการนี้สวยงัวตายควายล้มครับพี่ทายว่าในมือต้องมี700,000อยู่ที่220,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายมาที่235,000 บาทแล้วมาที่240,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่240,000 บาทครับ ผมคนตะวันออกหลงไหลความเก่าผาตะวันตก
ขอบคุณครับ
อยู่ที่
โอ้โหนี่
240,000 บาทครับราคาสุดท้าย มาที่240,000 บาทแล้ว มาที่240,000 บาทนะครับราคาสุดท้ายครับ มาที่240,000 บาทแล้ว
นั่งขำแน่นอนรายการนี้
มาที่244,000 บาทครับราคาสุดท้ายมาที่245,000 บาทแล้ว อยู่ที่245,000 บาทครับราคาสุดท้าย
ได้โชว์
ปิดไปที่พี่สุพจน์มานะสั่งนะครับ248,000 บาทท้วนน่าจะไม่ได้ครับราคานี้พี่เล็กกัตนา
ปิดไว้ที่ผมนะโอ๊ตบางแพ เนี่ยผมตามใจให้ทุกอย่างถ้าไม่เขียนตายนี่คือเหรียญโลโก้ของผมเลย อ่ะ เป็นไงครับไลฟ์วันนี้สวัสดีครับพี่เล็กนี่